อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคน
สวัสดีครับนานาทุกๆคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำนี่ครับ ผัดกะเพราปลากระป๋อง แคบหมูนะครับ ใส่แคบหมูนะครับ มาชมวัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบของเรานี่ครับ พริกผัดกะเพรานะครับ ก็มี หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแห้งนะครับโขลกให้ ละเอียดได้ประมาณนี้นะครับหยาบๆหน่อยนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แล้วก็ไข่3ใบครับไข่3ใบนี้เราจะ เจียวเป็นไข่ดาวนะครับ ทานกับไข่ผัดกะเพรานะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นแคบหมูครับ2ถุงปลากระป๋อง2กระป๋องนะครับ แล้วก็ใบกะเพรา ก้านสีม่วงอย่างหอมเลยนะครับกะเพราก้านสีม่วงนี่ครับ แล้วก็ เครื่องปรุงก็จะมีรสดีผงชูรสน้ำตาลน้ำปลาน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวกันนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนครับ ไปครับเราไปเจียวไข่ดาวกันก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ครับนะครับเราก็มา ทอดไข่ดาวกันนะครับน้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับนี่ครับไข่ดาว3ใบนะครับ ทอดทีเดียวเลยนะครับ ไฟก็ไม่ต้องเอาไฟแรงมากนะครับปานกลางนะครับ สวยไหมครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝาก กดซับให้กันด้วยเด้อครับนะครับ นะครับก็เอาน้ำมัน ลดราดหน่อยนะครับให้ไข่ แดงไม่แตกนะครับ ให้เป็นไข่ตานีนะครับ ครับก็ไข่เราก็เริ่ม จะกรอบแล้วนะครับข้างล่าง เริ่มได้ที่แล้วนะครับ ครับเสร็จแล้วครับ ก็ตักใส่ จานกันนะครับ ว้าวสวยงามไหมครับ ต่อไปผมก็จะมาเริ่มผัดกะเพราปลากระป๋อง แคบหมูนะครับนี่ก็พริกผัดนะครับ โขลกเองตำเองเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับแค่ ใส่ พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ผงชูรสหน่อยรสดีหน่อยนึงครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับจนได้กลิ่นหอมๆนะครับ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยครับ ใส่ปลากระป๋อง2กระป๋องนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ก็จะมาเริ่มปรุงเลยนะครับนี่ก็ผงชูรสนะครับ1ช้อนเล็กนะครับ ตามไปด้วยรสดีนะครับ2ช้อนเล็กนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำตาลนะครับใส่ตามใจชอบนะครับน้ำตาลนี่ชอบหวานก็ใส่หวานเยอะๆนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอยนี่ใส่เยอะหน่อยนะครับผัดกะเพราจะได้อร่อยๆนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยนะครับซีอิ๊วขาวครับ นี่ก็เหมือนกันครับตามใจชอบเลยครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ปลาหน่อยนึงครับ เพิ่มความเค็ม นัวๆหน่อยนึง เค็มๆมันๆนะครับ แล้วก็มาผัด คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับกันด้วยนะครับต่อไปก็นี่ครับ แคบหมูนะครับ2ห่อครับ แคบหมู ทอดใหม่ๆเลยนะครับไปซื้อมาถุงละ20 บาทครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ คนไปเรื่อยๆนะครับผัดไปเรื่อยๆครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะสุกแล้วครับ ครับต่อไปก็จะใส่กะเพรานะครับขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ ใส่ใบกะเพราก้านสีม่วงลงไปเลยครับ นำเสนอหน่อยครับกะเพราก้านสีม่วงนี้ก้านม่วงนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ก็เสร็จครับ เป็นอันตักใส่จานนะครับ เป็นไงครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับ ครับนะครับ นี่ครับ ผัดกะเพราปลากระป๋องแคบหมู ก็พร้อมขึ้นโต๊ะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาเลยครับ มาทานด้วยกันครับ ร้อนๆอร่อยๆเลยนะครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับ ครับ ทานคู่กับข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยร้อนๆเลยครับ แล้วก็นี่ครับ ไข่ดาวที่ว่าของเราเมื่อกี้นะครับ ทอดทีเดียว3ใบเลยนะครับ เป็นไข่ตานี2ใบ นี้สุกไปแล้วครับ ไข่แดง กรอบๆเลยนะครับ มาเด้อครับ มาทานด้วยกัน อร่อยอร่อยเลยนะครับ ผัดกะเพราปลากระป๋องแคบหมู ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกคนครับ ฝากไว้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ อย่างน่าทานเลยครับ ปลากระป๋องตัวใหญ่ๆเลย แคบหมูก็กรอบอร่อยมากๆเลยนะครับ ไข่ดาวก็สวยๆ น่าทานมากๆเลยครับ ผมก็จะขอ ปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอตัวไปทานก่อนนะครับนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปให้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
You'll be alright.